เป็นเจเน้เป็นเาที่เจ็บต่เยแบบนี้นี่แหละวต้องฝึกก่อน้วต้องฝึกก่อนไหนเรื่อ้เรื่องออปิดป ทำแล้วเป็นสรงการในฝันงงนะเอาไปด้วยมือหนึ่งอยู่บ่เออมือสองตามพี่ห้าเจ็ดเก้าสิบ

โอเคไหมโนนี้นะไปนี่สี่สองสี่ต่ำห้าสี่เงห้าห้าสองเอามาอยู่ต่ำเดียยเต็งต่ำให้เราเปิดเอาเลยหกสี่สี่สองกับสามแล้วเหลือตัวเดียวย่ามาหานั่นโอ่มาหาอีลีเร uh ียบร้อยเลยค่อยสองต่ำสี่สี่ หาสองหาสองอะบ้างนะสองสี่ยโอใบใบโอเคเดี๋ยวคอยรับผิดชอบนั่นซับเต็งต่ําห่ะกระจายไปเลยซําติหานบงหมอกะซ้อเต็งต่ำคอยเอามาเต็งต่ำน่หรอเปลียก็ยังเต็งต่เจไม่ใช่เต็งหานเกเอาคะกองามหาหเสวยวันสามสองวันมี่าแนี่ติยงต่ำเจาไป

ยี่สิบสี่สิบสองยี่สสี่ยี่สหายี่ปยี่สิบสี่สิบยี่สายี่สดี่ดไปโ้ยยังมาหายอยู่สาเนาะขอบคุณะเจเการันกรนโอยย่ยยยแยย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 หยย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 ย

còn cần si hà hốt tay chay buổi tắm nữa tắm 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 đi tắm sao tắm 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 ร้องน่นาวงกันนะแต่ว่าคอยหบอบอกันออกต่องหก้าวโลกันนะสิต่งหก้องโอกกูเดียวไปรู้หน่อยว่ามันมีห้ากี่ตัวเกิดห้ากี่ตัวสี่กี่ตัวหกไม่มีหกสองเม็ดสลันเดี๋ยวร้อยนั่นแลยสามสองสดอกกั็นบ่ ทำี่อะไปทีเดียวก็ใจเบิดเลยทีเหลือกระจายก็สักนองสาสห้าหเจ็แปก้าสบนึ่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสอน่สาสี่ห้าหกเจ็ดกาสอเองอหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสองเหรอ้าเอาไปเรด้น

เล็บมือก็เป็นในยาแในตังกนวันเล็บปอบ4 4ีหมดค่ะยี่สิบสองออเจเจบอกถึงเรื่อือเรางงไปเลยตาคนใส่ใส่พอดีอให้จูนให้ยี่บอกคไว้เนาะสิบสองบเอ็ดใบสิบเอใบตอนนี้สิบสีแล้วตอนนี้โอ้โอบะ เกสิหใบนอมาสร็จหนึ่งสองสามสีหกเจ็ดสิเาใจหลายเหตเกจากใยยี่สิบสองใบเท่านั้นล่ะก็อสิหายยีิบสามคุณงานคนก็อก็อ็มาคื้อสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดมไปสามสอง 1, 2, 3, 4, 5, ส 7, ามเจ London, ได้ก uh, ันทุกคนดูเป็นคนไม่ได้ได้ท wow. ุกคนดูเป็นคนไม่ได้4 5 6 7 7 2 4 4 4 4 5 3เก็บร้อยนอกเกียนาะอนอกเกียนหรอ2,000บ่สองคำยังไม่จบต้องดูก่อน

เอาเยอะจริงจังทำยังล่ะเก็าูก็ร้ห้าสียองอยว ต้ำเยียวอะสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบจว่ามีต่ำเอ้าเผยมาว่าสามหกสามสองลงกันหรือสิหรอกมาเปิดถ้าบัมีตหกสามสองอะสาก็จะเบียดให้ลูไงมั้ยเนาะม่ะ 64เห็นม6ข่อยี่ลี64เอียวไปอ่าน6สิบเอ็ดอ็ตายแล้วไกินในนอปกเอียวอี่ลีบอกว่ามามีตำฝ่าลง6สามสองออก64เอียวสิบเอ็ดข่อย4เพื่นอีลีต้องฝายเบไม่เ็นเลยว่าสีเมื่อเนอลองทราลงมาถือสีเมื่อนี่อย่าจะเมื่อได้ มาหายเตอตั้งสเหนาี่สองเจ็ดแดเก้สิบไปเสียหนนะแะเมื่อป่านมันพูดมาจ็กสองเหมือนเดิาสี่หากปาิคือปิหกสองสามสี่ห้าหกเจ็ดดกสิบปอย่าสาน่อยใจสิเมื่อไปใส่อยู่น้ำกันนี่ละไปมาใหม่สดเลยอันนี้ ลูกเปิดนี้ก็บริณอนอคือ,อลูกเปิดนี้จะบ้ากันกันเลยลูกเปิดนี้ลูกเปิด,ปดนี้คือลูกไฮลูกสุกลูกไฮโปมาสัตสีเอียวมาเตะทำหนึ่งอหาสองเนี่ยอันตรายเลย อันนี6หกขาหกขาเอาไหมใค่สามสองบอกมาหาสาสอยังมาหาสามสองหาสี่เนี้เอาอยู่หเป็ดโจ้ตเอาอ่ะเอาอีวะบวอาเดอหกสี่สิหาออ่ะหาสองเมตรเลยเอาอีกตัวนึงเอาาสามอยละหาสามวอยละเอาละ ตอก็ใขนตตอันภาษากจะไปใส่มือเป่าดดตสอสามสี้าหกเมนตเก้าสิบดน้นี่ห้าอหันกินอันนี้เท่าไหร่เนี้ยเมนต์นึ่งกี่บาทเอาอยู่บตีงานะบอสตยกนะย เเมตรสิเมื่อหือเมือเาสิม่ก็ถือีเนียข้าจ้จะเมือข้าจเมื่อเมจ็ดกบหนสองี่กเจ็ดสิเมื่อก็จะถือดีเถอะ่ติต้องยอมยอมไปสิเมื่อเากระลาชาน่ะสิเมื่อถือเราถือเราถือเต่งจังต้องยอมยอมใครสิเมื่อเหิน้ะเจนถือเต่งสองหลสิเมื่อไปเอาเงินสิเมื่อไปเอาเงินดิตงไปหรอเอานันเะก่อน แบี่เมื eh? ่อไหร่ม <right ันเลืรก็ปิด์มาให้บัดเฮ้ยหืวอืมมาเตมสองมาสามขวดนง้องมาสามสามมเสือนี่มันตัวเหรอมาเตรยมอมาสามมาสอง กันนะหกสามนี่เท่าไรเนี่ยหกไปหกไปหาีหรือหาสามเร็วหาสาหกสามสองสิเอ็ดไฮโเอาหกไปดิงหาดึงหาน่อยเออเออนมืองหน้าหกสีหกสูงหกสองไปต้นเ้าสามสี่ห้าหนึ่งสองเาสามสี่ห้าเออแค่น่ะเปิดดึงหกบอ สี่อเอาเดหก่หเด้อต้นยาวสามส่หเด้อตัวยาสามสี่ห้เด้อสีเยียกลางแน่โดนมเลยโดนหมดเลยโอ้สวยเลยเขาเดียวสีเมื่อถึงเตี้ยเห็นไหมเขาเดียวอรบอกเลยว่าขอสีเมื่อถึงกันอานารยสนาดอกเดี๋ยวคอยใจไปตามแผนเลยจะมาต้องกับบเอเอาขึ้นไปตัวว่าถึงไงเดี๋ยวคอยใจให้ อืมเดี๋ยวขอใจให้นำมาเจ็ดขอใจเด็กเขากนใจเด็เต็เสอง่หหเจ็ดแปดเกสิบเต็ีบบจช่วงหกใบหกใบหใบเ็ซีหหกูนเจ็หน้า หกสองห้าใบหกสองห้าใบหนึ่งสองสามสี่ห้าหรือไรเอาไรเอาบ้านีบ้าดสิบสองสามส่หกใบีบเจ็ดสิบแปดกยี่สิบยเสองยสามยี่หไ่ยใบใบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกคือปเ่นแมนเมื่อนตย่ใก็บอกชาอันี้ยบ้านกเซจั้งนนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ้ากันแมนเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหน่ะได้ตกตกงอีกสขหมาตัอเตีงหกเตยงหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบมาเต็มคาเต็มแน่น

้าอยักของคือตัวเองเนาะ้าลังมีก้องไปอักกับารถือทุกตา2ือกระือไรเสียกระเสียอะไรเป็นสยังเต้องมั่นสองามสีสอเสามดดเนาะอ่ะเลยไปดูขึเนนี่ฮะเอียวนีเอียอันนี้สามสีฮะสองสามสี่ะ แม่นนอเยบร้อยที่สันเนอะเต็มๆถือว่าแต่งเอียวคนตัวท่านไหมเอียวพ่อหน1กเดปด้อี้ก็ดแปเเตงเอียวเป็นบ่อนีออหนึ่งสองสามสี่ห้กเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าสิบหที่ต้องอยก็จับ 6บยังละนียบนงบนบนดละหใบก็ยาบนหกมือานี่พวกใของใครหนึ่งี่ีเราอตเยียวมันมายือตำสีิอันนี้ปณิหกเมือนปี่6มือโอ้สนหนึ่งอาดแสสงสามสี่ห้บองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้สิบสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแป

นะอยากได้เดียวติยงเอียววันนี้มันก็เไดุ้ยกนกันเยอยากด้เอียงเปติยงเอียวกว่าก็ได้ประเดซีเอียว

Tiếng 4 chưa Ừ Tiếng 4 bên Ai cũng có lúc này cười cái này Ai cũng có lúc này cười cái sức ạ Nhà là cái lúc này tỉ Nhà, lúc này nó Tiếng xóa mơn tỉ Ừ, 5, 6, xong mơn xem tức tượng nè Đây có tố rồi. บอกหรอกมักซ no ีก <si> ัคือซีเหอวะหกซีะเปิดหกสองมั้ยหสองหกใ้ามซีหกสามสามเบิกโอ้ยบัม่ให้ถึงทุก่นขอบคุณนะคะซเอลนี่ค่ะตายสนิทตายสนิทรุ่นซีวอมากัตโถเลย ก,กับบอมีหกกระบ,มกกบมอมาสีกัะบอออกเลยคอยสองหมืวว่นสามสับลงไปมั้งเหรอยก็หมื่นโกไปแล้วหมื่นึงค่ะไปว่าสิกับได้มั้งเหรปลาเสามักัาสีดำได้มั้งเอมากเต็งสีรุดเลยกับสีดำใชนะ่ยัง้นเนาะในเพิ่ม ทีนีหกแล้วมันเย่าะบนนย่ยะบนนืย่อนไ่นยกนน้นไอ่ันนมไป ไหนหกใบเนาะหกสูงเห็ดหกหดีเนีบบนอนล่ร่ผ่านินกนลเอ็ดเบื้องเน้า C O C O หกเอลหกอมีอยู่หกสูหมดเลยหนึอายู่หกเออเปิดเปิดดูสิข้ มาแล้ววะขอแค่ิดตัื้อมาแต่ตำสอเอียวเลยจบเบอร์ดีเจสองตลยนจบเบอร์ดีแล้วฮัลโหลขยันดีนะเจเนาะดี